วิดีโอนี้เราจะมาดูพลังงานลบๆ พลังงานร้ายๆนะคะ มีบ้างหรือเปล่า สำหรับคุณน่ะนะคะ คุณมีพลังงานเหล่านี้รอบตัวคุณหรือเข้ามาหาคุณบ้างไหม เรามาดูว่าจะมีไพ่ขึ้นมา แบบไหน คะ ดูแล้ว ที่ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ใบสุดท้ายค่ะ ก็มีเหมือนกันแต่น้อยมากค่ะ นอกนั้นเป็นพลังงานที่คุณเอาอยู่ทั้งนั้น พลังงานดีๆค่ะ มีพลังงานลบเข้ามาหน่อยนึง ก็คือในเรื่องของ ความรู้สึกความรักอาจจะไม่สู้ดีนักนะคะ อืม คือเรื่องความรักความสัมพันธ์ อาจจะทำให้คุณรู้สึกน้อยใจเสียใจหรือรู้สึกไร้ความหวังนะคะ ต่อความรักความสัมพันธ์เนาะ หรือคุณไม่หวังแล้ว คุณพร้อมที่จะเดินหันหลังให้อะไรเงี้ยค่ะ ความรู้สึกที่มันพังทลายนะคะ ความรู้สึกที่มันไม่สมหวัง มีพลังงานเหล่านั้นน่ะเนาะ แล้วก็อาจจะมีบ้างที่บางทีเจอเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้บั่นทอนใจความรู้สึก อาจจะรู้สึกน้อยใจ นะคะ อะไรอย่างเงี้ย แต่คุณเอาอยู่เป็นไพ่ที่ค่อนข้างบวกมากๆนะใบอื่นๆ เพราะนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ มัน เกิดขึ้นได้เนาะ อาจจะด้วยอารมณ์ความรู้สึกโดยเฉพาะเอ่อมันเซนซิทีฟ นะคะ แล้วก็อ่อนไหวได้ง่าย แต่ก็มองเห็นถึง ลักษณะของ การเอาอยู่ เอาชนะได้ สามารถที่จะรับมือได้ในที่สุด ว่าตามไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย ก็ อืม ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆอะนะคะ มีพลังงานลบๆร้ายๆ เล็กน้อยค่ะ นะคะ ไม่ได้เยอะแยะอะไรเนาะ อ่ะ ทีนี้ก็อาจจะ เป็นพวก เอ่อ ลักษณะของความมีสตินะคะ ความมีสติ การรู้จักคิดพิจารณาในเรื่องของการใช้จ่าย นะคะ เงินมาไวไปมาในเรื่องของการเงินที่อาจจะมีสิ่งเร้าทำให้เราจับจ่ายใช้สอยไป นะคะ แบบบางทีไม่ทันได้คิดเนาะ หรือว่าพิจารณาไม่รอบคอบนะ เงินอาจจะหายไปอย่างรวดเร็วเนาะ เพราะนั้นบางทีเราก็จะต้อง เอ่อ ไต่ตองพิจารณาความจำเป็น นะคะ เอ่อ แต่อย่างไรก็ตามเนาะ ก็มองว่าโดยรวมเป็นพลังงานที่ดีอะนะคะ แล้วก็ในเรื่องของบางทีเนาะ การพบเจอผู้คน เราต้องเตรียมใจไว้อย่างหนึ่งอะค่ะว่าบางทีผู้คน หรือแม้แต่ตัวเราเองอะเนาะ การพบเจอกันบางครั้งมันก็อาจจะไม่ได้แสดงธาตุแท้หรือว่า ความเป็นตัวตน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะทุกคน ต่างก็มีมุมมองความคิดมีชีวิตนะคะ ที่อาจจะต้องการให้ผู้คนเห็นอีกด้านหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย แค่นั้น นะคะ เพราะนั้นต้องทำใจในเรื่องของสิ่งนี้ ซึ่งมันก็เป็นปกติธรรมดาที่อาจจะมีเข้ามานะคะ เอ่อ เพราะนั้นก็อาจจะดูอะค่ะ ดูพิจารณาคนให้ถี่ถ้วนว่า เอ่อ สิ่งที่เราเห็นน่ะ มันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า อาจจะมีพลังงานที่ทำให้คุณรู้สึก เอ่อ เหนื่อยๆ เหนื่อยๆ ได้นะ อาจจะรู้สึกง่วงนะคะ รู้สึกเพลีย อะไรแบบเนี้ยนะคะ ถ้าเกิดมีการเดินทางนะ ก็ เตรียมให้พร้อมนะคะ นอนให้พออะไรอย่างเงี้ย เพราะดูแล้วอาจจะมีสภาวะที่คุณรู้สึก ง่วงเพลียได้นะ ค่ะ เดี๋ยวขอดูเพิ่มตรงนี้เนาะ จริงๆอ่ะก็จะพูดดูแค่พลังงานที่แบบอาจจะเป็นไพ่ ที่ดูลบๆมากๆอะนะคะ ส่วนไพ่ที่เป็นบวกเราก็ถือเป็นพลังงานดีๆที่ อาจจะไม่ได้เอ่ยถึงมากมายนักนะคะ ทีนี้อาจจะมีบางช่วงที่เรา หรือการไปพบเจอค่ะ ตัวเราหรือคนที่เราพบเจอที่อาจจะมีพลังงานของความ บางทีมัน ดูมีทิฐิเกินไปอะไรอย่างเงี้ย นะคะ มีทิฐิมากเกินไป ทำให้เกิดความแบบว่าบาดหมางได้นะ หรือ สิ่งที่ควรจะดีกลับกลายเป็นว่ามัน มันไม่ได้รับการง้อ ไม่ได้รับการให้อภัย ไม่ได้รับการพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ เพราะว่ามันมีพลังงานที่อาจจะ มีความ เอ่อ นะคะ มีความแบบว่า บางทีขึงขังเกินไปอะนะคะ ความบึ้งตึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ โอเค ทีนี้ก็เป็นไพ่ Oracle นะคะ ที่ไพ่อยากจะแนะนำ นะคะ โอเค ไพ่อยากให้คุณเนี่ยนะ ไปพักผ่อน ออกไปจากจุดที่อยู่บ้าง อย่างเช่นบางทีอยู่แต่ในห้อง อยู่แต่ในสำนักงาน ห้องทำงาน เราควรที่จะออกไปหาอากาศบริสุทธิ์ไปพักผ่อนนะคะ เปลี่ยนสถานที่บ้าง เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนการพบเจอผู้คนใหม่ๆบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ ถือว่าไพ่ที่ขึ้นมาเนาะคะ เป็นไพ่ที่เป็นบวกทั้งนั้นเลยนะคะ มีไพ่แบบดูจะลบๆ ไม่ ไม่กี่ใบเองนะคะ น้อยมากเนาะ ถือว่าคุณเอาอยู่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ต้องบอกว่า คือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะ ช่วยเหลือคุณอยู่เนาะ เพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยมี เอ่อ มีความรู้สึกตัวต่อสิ่งต่างๆ เข้าใจอะไรต่างๆได้มากขึ้นนะคะ มองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ ก็พูดถึงความ เอ่อ มั่งคั่งนะ ความมั่งคั่งนะคะ ความร่ำรวย เพราะนั้นไม่มีอะไรน่าห่วงค่ะ ถึงแม้จะมีไพ่ที่มาเตือนที่พูดไปหน่อยนึงว่า บางทีใช้จ่ายอะไรก็ต้องระมัดระวัง แต่ก็บอกไปอีกอะว่าคุณเอาอยู่นะคะ เพราะนั้น เอ่อ พวกวัตถุเงินทองเนาะ คุณน่ะ คือถ้าเกิดคุณรู้สึกขัดสนหรือว่าต้องการนะคะ คุณภาวนาอยู่เรื่อยอะนะว่า โอเคแหละ เราอยากจะมีเงินก้อน มีรายรับ มี เอ่อ ช่องทางหาเงินให้มากขึ้น หรือมีโอกาสทางการเงินนะคะ หรือว่าอาจจะพูดถึงความสมบูรณ์ก็ได้ของชีวิตคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องบอกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้คือคุณจะได้รับอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็พยายาม เอ่อ เขาเรียกว่าตั้งความปรารถนาแล้วก็ลงมือทำไปด้วยค่ะ เนาะ โอเคแหละเงินมันก็ไม่ได้มาโดยที่เราไม่ทำงานใช่ไหมคะ แต่การทำงานมันก็ต้องทำไปด้วยแรงบันดาลใจความตั้งใจจริง แล้วก็เราต้องรู้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่อ่ะ มันจะมีประโยชน์จริงๆ มันจะสามารถ ถ้าเราหาเงินเนาะ ความหวังเราในการหาเงินหาทองมาจับจ่ายใช้สอยใช้หนี้ใช้สินหรือว่าเพื่อเยียวยานะคะ อะไรแบบเนี้ย คุณก็พยายามที่จะให้ตั้งมั่นไว้เลยค่ะ นะ ตั้งมั่น แล้วก็จินตนาการเนาะ ไปด้วยอะไรเงี้ย มันก็จะมีแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนชีวิต ทำให้เรามีแรงในการทำงาน สร้างสรรค์งานต่างๆต่อไปด้วยอะไรแบบนี้นะ เพราะนั้นเป็นใบสุดท้ายนะ ที่ ดีมากๆเช่นกันนะคะ ก็ถือว่าพลังงานร้ายๆพลังงานลบๆของคนที่เข้ามาชมเนี่ย คือน้อยมากค่ะ ถึงมีคุณก็เอาอยู่นะคะ